สวัสดียินดีต้อนรับสู่เป็นเกย์อยู่นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเออ แอปล่าอาณานิคมนะฮะ ชื่อเกมว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ชื่อเกมให้ เนี่ยเนี่ยอันนี้ชื่อเกม ชื่อเกมนะทุกคน ใคร <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะฮะ ผู้เล่นหลายคนมันต่างกับผู้เล่นจริงๆยังไง อ้าว แชท เฮ้ย อะไรวะ มันมีแชทด้วยเหรอ พร้อม ผีดิบอะไรวะ เราจะรู้ไหมเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร เข้านี้ดีกว่า เอ้า จะได้เข้าไหมเนี่ย เกมล่าอาณานิคม อ๋อ อันนี้คือประเทศ อันนี้คือทวีป เอเชีย เราจะยึดล่า เราจะล่าอาณานิคม ยึดอาณาจักร ไปละ เออ อ้อ มันเป็นสีแบบนี้เลยเหรอ เออ ขอใจกลางประเทศไทยแล้วกันนะ เอาเราสีขาวอ่ะ สวยละ สีขาวอยู่กองตรงนี้ด้วยว่ะ เป็นทีมสีขาว อืม ไปไปไป เฮ้ย แป๊บเดียวทำไมมันขึ้นเยอะจังเลยวะ อิสลาม ใครนับถือแบบนี้เนี่ย คงไม่รอดแล้วล่ะ สีดำหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วมันก็ สวยละ ทั้งสาม สามอาณาจักรเนี่ยทำไงดี โอ้ย สีดำล้วนๆเลย แค่ทีมขาว เอ้า เอ้ย ไม่สีดำมันโหดเนี่ย ไล่ตรงบน เรียนจบแล้วเว้ย วันนี้ห้ามตาย ร้านปิด จูดี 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 โอ้ย ประกาศสงคราม เฮ้ย ทีมขาวเรา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละ ประเทศ เฮ้ย เป็นเราประเทศใหญ่อันดับสองเลยเหรอเนี่ย โอ้โห อันนี้คือประเทศไทยแน่นอนอ่ะเรา จะสู้จนหมดนี่เลย อืม โอ้โห เฮ้ย สีขาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรไว เฮ้ย น้ำ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แผ่นดิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็แค่รอดูนะฮะ ลงคลิปไปสามนาที อันนี้คือทางยุโรปวะเนี่ย ประเทศอเมริกา ประเทศอังกฤษ โง่ได้แค่นี้ เฮ้ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากเล็กๆนิดหนึ่งตอนนี้เริ่มกว้างแล้ว นะตรงนี้ก็ยึดแล้ว เริ่มยึดแล้ว อันนี้ อันนี้เป็นอาณาจักรอะไรดี เหมือนไทยเลยอะเนี่ย อันนี้กัมพูชา อันนี้มาเลเซีย ไม่อินโดนีเซีย อย่างนี้ อันนี้ อันนี้อินโดนีเซีย อันนี้มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ไม่มีค่ะ อะไรไทยหรืออะไรเลย อันนี้ไต้หวัน อันนี้จีน จีน อินเดีย ปากีสถาน อันนี้อะไรไม่รู้ อิหร่าน เฮ้ย สีดำ เก้าสิบเก้า สีดำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ อันเนี้ยทำไมไม่เอาอะ สู้กับไอ้นี่หน่อย นาฬิกาใครวะ อ๋อ บ่ายสองละ อ้าว ทำไม ในภาษามันเป็นบ่ายโมง ห้าสิบเก้า มันจะได้ไปต่อไหมเนี่ย ออกเกมแป๊บ เออ จะเล่นแบบเป็น ไม่เอา ไม่เอาแบบทีมอะ หนึ่งต่อหนึ่ง เอาอันนี้ดีกว่า แชท ทำอะไรกันวะ สแกนดิเนเวีย ขอพื้นที่กว้างๆ เอ้า เอ๊ะ อาณาจักรเราชื่อเป็นเกย์อยู่นะฮะ แลนด์ไม่ใช่เหรอ เอาวางตรงนี้แหละ โอเค ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย อันนี้ไม่สน ไม่สน โรงเรียนเทศบาลตำบลหมู่จี้อะไรอีกเนี่ย โรงเรียนเราไม่หว่า เฮ้ย ตอนนี้เรามีพื้นที่หนึ่งพัน พิกเซลไม่รู้ เฮ้ย จะยึดได้แล้วยังเนี่ยกับไปไอประเทศอันนี้ โอ้ตอนนี้ประเทศเราใหญ่อันดับหกและอันดับสี่อันดับสามอันดับสอง อันนี้สู้ไม่ได้หรอกใหญ่กว่าเราอีก สวยละ พระราชาเลยอันนี้เฮ้ยช่วยด้วยเราโดนยึด โอ้โหโอ้ยอยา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 เราจะล่มสลายแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้าวหนักกว่าเดิมล่มสลายฮะ ฮะ อะลอง เออ ฮะหกนาทีไวจัง เล่นอะไรดี หนึ่งต่อหนึ่ง พร้อม โอ้ย ทวีปเลยเราขอเป็นประเทศไทยนะ กรุงเทพมหานคร จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางประเทศกรุงเทพมหานครโอ้ยมันอยู่อะไรตรงนี้ กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร วรสนโกสินทร์ แต่นี่ไงเป็นเกย์นะฮะ แลนด์ ชื่อไม่เหมือนคนอื่นอะ Hello what the fuck man โอ้ยถึงชายฝั่งแบบตรงนั้นได้ละ ออกเดินทางมาตั้งไกล เงียบทำไมวะ ฮึ เฮ้ยเวลาถ่ายคลิปเงียบทำไมวะ ตอนนี้เป็นประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดละ มันคุย คนรอบข้างนี้เหมือนคุยกับตัวเองเลย โอ้โห มีแต่ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้น เฮ้ยเราจะสามารถเราจะสำเร็จได้ไหมมาดูกัน ทำไมมันเหมือนเล่นคนเดียววะ เฮ้ยนี่ประเทศเราใหญ่แล้ว ทำอะไรอะฮะทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอะฮะทำอะไรทำอะไร ที่ตรงนี้ทำไมภาคใต้มันทำอะไรได้ อืม เฮ้ย เหมือนจะสำเร็จนะเฮ้ยไอ้ไอ้นั่นจากสีชมพูนั่นมาได้ไงวะ โอ้โหมาทั้งสอง ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่มันโหดไป ไปเห็นเล็กนิดเดียวทำอะไรได้ เฮ้ย จะสู้ได้นะเนี่ย กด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 ค้างไม่สนนะฮะ ไม่สน เออ สู้กับนี้ ไอ้คือโอเคมันง่ายได้ เฮ้ย อันนี้ดินแดนที่ไม่มีใครต้องการเหรอ ขอ ขอ โอเค ไอ้นี่มัน เฮ้ย เฮ้ย เราเป็น จะทำอะไรได้ทำอะไรทำทำอะไรได้ <laughs> โอ้โห ตัวนี้ใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง สวยละ มันติดกับประเทศไอ้นี่ ลอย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  โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้ทวีป ตอนนี้ทวีป ทวีปเอเชียแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งละ ไอ้นี่มันทำไม่ได้ ล่มสลายเลย เนี่ย ตอนนี้มันเริ่มมันแบ่งครึ่งเลย ฮ่าฮ่า เราชนะแน่นอนอ่ะ เย้ เราชนะแล้ว อือหือ โห อัดคลิปไปสิบนาทีโคตรไว ยึดตรงนี้ โอ้โห ตอนนี้เราเป็นมหา เฮ้ย อันนี้เป็นประเทศยุโรปปะเนี่ย มนุษย์สองคนอะไรเนี่ย ยุโรปโคตรกาก โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ว้าว ชนะแล้ว โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืม แล้ว โอเค โอ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กด แล้วก็ดาวน์โหลดด้วยเผื่อจะดู แล้วก็ดาวน์โหลดด้วยนะ คลิปมันสนุกมาก ถ้าใครไม่สนุกก็ <laughs> โอเค แค่นี้ บ๊ายบาย